พร้อมนะน้องไนล์
หนูดีมันด้วยจ้า มันเข้า ไม่เข้า มันเข้า ไม่เข้า มันเข้า มันไม่เข้า มัน มันเข้าที่ไหนอ่ะ มันไม่เข้า มันเข้า มันเข้าชัดๆแต่มันเข้าไปแล้วอ่ะ มันเข้า มันไม่เข้า มันเข้ามันเข้ามัน
มันไม่เข้ามัน
หยุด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 เด็กๆมีอะไรเกิดขึ้น
เข้ามัน มันเข้า
ไม่ไม่ได้นะติพี่นายเตะบอลแล้วบอกว่ามันเข้าโกไปแล้วที่จริงมันยังไม่เข้าเลย
พูดตึงนะมีมันเข้าชัดๆเลยนั่นน่ะ มันเข้าไปแล้ว
อืม
มันเข้า
มันไม่เข้า
มันเข้า
มันไม่
มันไม่เข้ามันเข้า
โอ้ยพอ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 แล้ว เดี๋ยวมีถามสาเหตุก่อนนะว่า แล้วโกประตูอยู่ตรงไหน
เออ นั่นน่ะสิ
ดูต้นนู้น
นั่นน่ะเหรอโกประตู ประตูใหญ่ๆอะนะ แล้วมันจะเข้าได้ไงอะในเมื่อมันไม่มี มันไม่มีกรอบไม่มีประตูเลยอะใช้ประตูบ้าน เป็นประตูฟุตบอลมันได้เหรอเนี่ย
มันไม่ได้หรอกป๊าป๊าเอาอย่างนี้แล้วกันหม่ามีมีโกฟุตบอลมาให้เด็กๆ โอเคนะตอนนี้เด็กๆเรามีโกประตูให้แล้วแต่ว่าเด็กๆอ่ะต้องช่วยกันได้ไหมช่วยกันประกอบได้ไหมได้ไหมขุน โอเคนะเดี๋ยวพร้อมแล้วจะให้ป๊าป๊าแล้วก็เด็กๆประกอบโกฟุตบอลด้วยกันเลย
Let's go. โอ้ ป้า ก็มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ
เอาแล้วลองใส่ตาข่ายดูดีไหมป๊า
เนี่ยทำไมมัน ทำไมมันกางออกอย่างเงี้ยมันมี
เฮ้ยป๊ามันอาจจะดัดได้ก็ได้ลองดูไหม
ลองใส่ดูก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ไปถ้าอย่างนั้นเด็กๆช่วยกันจับตาข่ายแล้วก็ใส่ช่วยป๊าป๊ากัน เอาเลยป๊าลองดูซิว่ามันใช่หรือเปล่า อู้
มีป่ะมีป่ะ
อึ๊บ
โอ้เดี๋ยวโอ้ได้แล้วเหรอ อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่าอันนี้ได้แล้วนะทุกคนเราได้แล้วโอ้ยน้องไนล์ได้ไหมเนี่ย
นี่ก็มันหน้าตาแบบนี้เหรอ
ด้านนะสิคุณเขาเดี๋ยวเรามาดูกัน
เฮ้ยสงสัยจะใช่อยู่นะเนี่ย อึ๊บเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย ข้างล่างช่วยกันเด็กๆข้างล่าง
เสร็จแล้ว
โอ้โห โกของเราใหญ่มาก
พูดลองยิง
ลองยิงไหมลองยิงไหมอ่าอ่าลองยิงดูสิ สามสอง โอ้ เอาใหม่ขุนขุนขุนเอาใหม่นะขุนต้องเล็งก่อนนะป๊าป๊าตัวใหญ่ปิดโกหมดเลยอ่ะ พี่นายลองไหมลองไหม
ลอง
ลองยิงดูไหมพี่นายห้ามยิงตรงกลางนะการยิงถูกวิธีอย่างนี้จะบอกยิงทางซ้ายหรือทางขวาให้เราเลือกเอาประตูเขาจะไปไม่ถูกทางเข้าใจไหมเพราะเขายืนอยู่ตรงกลางซ้ายหรือขวา เออโอเคโอเคห้ามบอกป๊านะ ห้ามให้ป๊ารู้เอ้า เอามุมไหนเอามุมไหนมุมนึงนะทุกคนดูซิดูซิโอ้โอ้โห ห้ามเอาตรงกลางไงพี่นายเขาเอามุมนะมุมป๊าไม่รู้เพราะว่ามุมซ้ายมุมขวา ฝนมุมนะ โอ้ คุณโอ้เก่งมากเลยคุณดึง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 
ทีนี้เราจะมาเพิ่มความยากของการยิงประตูนะครับดูซิว่าพี่นายเขาจะสามารถควบคุมทิศทางการยิงได้ไหมอ่าเดี๋ยวเราจะให้ลูกแรกนะพี่นายยิงเข้าทาง มุมนี้ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวป๊าจะยืนอย่างนี้แต่ว่าป๊าจะไม่ขยับนะ พี่นายจะยิงเข้ามุมนี้นะโอเคไหม
โอเค
นะอ่ะไป พร้อมนะน้องนาย
โอ้ เข้าไปแล้ว เข้าเต็มๆไหมน้องนาย
เต็มๆเลย
เข้าหัวป๊าป๊าเลยอุ้ย เออวีโววีโววีโวผู้รักษาประตูไหวไหมผู้รักษาประตู
ต่อไปเราจะมาทดสอบความแม่นของขุนเขากันบ้างนะครับขุนเขาจะยิงเข้ามุมไหนต้องบอกก่อนมุมซ้ายหรือมุมขวา
โอ้ โห ดึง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  ดึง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 
มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบท่ายิงแบบ ใช้ skill ของพี่นายกันนะพี่นายมีท่ายิงแบบเท่ๆไหมครับท่ายิงแบบพิเศษอะ
บูตา
บาบูตาโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนายยิงท่ายิงบาบูตา เฮ้ย โอ้โห
ยิงแบบแรง
มีอีกไหมมีอีกไหม
มี
มีอะไรอีก
อ้องกำลังกด
โอเค องกระนงกระโต พร้อมนะท่ายิงองกระนงกระโตเอามาพร้อมแล้ว หนึ่งสอง สาม โอ้โหนี่เหรอ องกระตงกระโตก็คือว่าเราหลอกว่าเราจะยิงแรง ว่าเราจะยิงแบบขึ้นลูกโด่งนู้นแต่ว่าเราเรายิงเข้าทางนู้นใช่ไหม โอ้โหองกระนงกระโตเดี๋ยวเรามาดูท่ายิงพิเศษของของขุนเขากันบ้างนะขุนเขาท่าแรกชื่อท่าอะไรครับ
อีโกอีท
เฮ้ย นี่มันอีโกอีสบูล็อกนี่นะอ่ะพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วไปเลย โอ้หนึ่งสอง เฮ้ย นี่มันท่ายิงของใครเนี่ย
ขอดูได้
เรายิงทางนี้ใช่เหรอ เฮ้ย เอ้ยลูกนี้มันลูกอะไรเนี่ยยิงได้เหรอ
ได้ แต่จะยิงยากมากเลย
อ่ะ มีชื่อไหมครับมีชื่อไหม
มี
ชื่ออะไรครับท่านี้
ลูกสาย
ลูกทรายโอ้โหไหนขอดูชมหน่อย
แต่ว่ามันต้องอยู่ไกลๆเพราะว่ามันจะออกนอกบ้าน
คุณเขาโลกก่อน รอเราเราบังคับให้มันอยู่ในในโกได้ไหม
ได้แต่มันมันจะเบานิดนึง
อ่ะลองดูลองดู เฮ้ยสายยัง
ใช่
สายนิดหน่อย
ใช่ ป๊าป๊าหนูมีฟุตบอลฟิเศษ
หนูมีฟุตบอลวิเศษกับท่ายิงสุดพิเศษของขุนเขา
ไม่มี
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมาพร้อมยังขุนเขา ทำไมลูกบอลมันเหลือแค่นี้มันจะยิงได้เหรอ เดี๋ยวยิงได้ไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนว่า
ฟุตบอลยาก
มันจะเข้าไหมอ่า
ยาก
หนึ่งสอง เงียวเงียว เข้าเฉยโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับกูฟุตบอลใหม่พี่นายชอบไหมครับ
ชอบ
โอ้โหเตะกันสนุกเลยคุณเขาชอบไหม
ชอบ
โอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องให้สองคนเนี่ยเขาไปเตะบอลกันก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
หนูดีทีวีโอนายช็อตคุณเขาทีวีหนูดีเกมเมอร์ครัวปาอาร์ตติดตามนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย